ครับก็มาฟังธรรมะที่เป็นพุทธวจนะนะครับคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ก็มีเรื่องผู้ที่ถึงซึ่งความเจริญงอกงามไพบูรณ์ในธรรมวินัยมาอ่านให้ฟังนะครับ ภิกษุทั้งหลาย คนเลี้ยงโคที่ประกอบด้วยองคุณ11อย่างเหล่านี้แล้ว ย่อมเหมาะสมที่จะเลี้ยงโค ทำให้เพิ่มกำไรได้ องคุณ11อย่างนั้นคืออะไรบ้างเล่า คือ คนเลี้ยงโคในกรณีนี้เป็นผู้เขี่ยไข่คาง เป็นผู้ปิดแผล ภิกษุทั้งหลาย คนเลี้ยงโคที่ประกอบด้วยองคุณเหล่านี้แล้ว ย่อมเหมาะสมที่จะเลี้ยงโค ทำให้เพิ่มกำไรได้ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยองคุณเหล่านี้แล้ว ย่อมเหมาะสมที่จะถึงความเจริญงอกงามไพบูรณ์ ในธรรมวินัยนี้ได้ฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้คอยเขี่ยไข่คางเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อดกลั้นได้ ละ บรรเทาทำให้สิ้นสุด ทำให้หมดสิ้น ซึ่งความ ตรึกเกี่ยวกับกามที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งความตรึกเกี่ยว ด้วยความมุ่งร้ายที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งความตรึกเกี่ยวด้วยการเบียดเบียนที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งบาปอกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้คอยเขี่ยไข่คางเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ปิดแผลเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เห็นรูปด้วยตาฟังเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกาย รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว ก็ไม่มีจิตยึดถือ เอา ทั้งโดยลักษณะที่เป็นการรวบถือทั้งหมด และไม่ถือเอาโดยการแยกเป็นส่วนๆอกุศลธรรมอันเป็นบาปคือ อภิชฌาและโทมนัส มักไหลไปตามภิกษุผู้ไม่สำรวม ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะการไม่สำรวมอินทรีย์เหล่าใดเป็นเหตุ เธอก็ปฏิบัติเพื่อปิดกั้นอินทรีย์นั้นไว้ เธอรักษาและถึงการสำรวม ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ปิดแผล เป็นอย่างนี้แล ก็ ยกมาเพียงแค่2นะครับจากทั้งหมด11คุณสมบัตินะครับ ก็จบนะครับ